ทำมาในมูลค่าคุยเลยล้านหกรวมตัวรถที่เขาซื้อมาด้วยนะ รถคันนี้บอกเลยนะครับ แค่ประเมินด้วยสายตา เอาแค่ของเดียวนะ ราคาที่เรากำลังจะบอกอ่ะแม่งตัดไปครึ่งหนึ่งอ่ะ นานๆจะมีเข้ามาที
ครับพี่
สีนี้หล่อที่สุด
หล่อที่สุดแล้ว
เราเคยมีคันหนึ่งแล้ว ก่อนหน้านี้
ใช่ ใช่
ขายไปแล้ว
หายไปแล้ว
ขายไปตอนที่เขาเรียกว่าราคาตกท้องช้าง หมายว่าขายปุ๊บราคาแม่งทะยานขึ้นไปเลยตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดขายไปสี่แสนกว่าบาทห้าแสน
ขึ้นไปเลย ห้าหกแสนประมาณนี้ครับ
ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ
แต่ตอนนั้นมันไปแล้วพักมันไปเจ็ดเจ็ดกว่า
โอ้โหมันไปไวมากนะครับและคันนี้นะครับมาใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งคันครับแต่คันนี้พิเศษกว่านั้นเพราะรายละเอียดเยอะมากๆย้ำว่าเยอะ
ใช่ครับ
มากๆจริงๆนะครับ
ครับ
คันนี้ประเมินด้วยสายตาแท้ทั้งคันเอาเริ่มต้นที่ภายนอกก่อนดีกว่าครับเบสมีอะไรบ้างครับ
ภายนอกก็ถ้า สองร้อย เอ็กซ์ คันนี้ก็จะเป็น
ครับ
part minor แล้วก็ต้องมากับสีนี้ ชั่วโมงนี้ต้องสีนี้เลย
เอาจริงนะผมเคยพูดในหลายครั้งต่อหลายครั้งหลายคลิปมากๆว่ารถสีบรอนซ์เงินน่ะ
หลายรุ่นด้วย สวย
แม่งสวยสุดล้อดำก็ได้ล้อทองได้ล้อขาวก็ได้แม่งได้ทุกล้อนี่คืออย่างแรกก่อนตอนนี้ชุดเป็นชุดแต่ง
ครับ ใช่ ใช่แล้วครับ
minor change นี่คือล้อ Nismo มือหนึ่ง
ใช่ครับ
ย้ำว่ามือหนึ่งเพราะมาใส่ที่กูนี่แหละ
ใช่ เบิกมาประกอบยางแล้วมาใส่ที่นี่
ใส่ที่นี่เลยได้รถมาเสร็จปุ๊บล้อตามมาเอาล้อไปใส่ยางยางใหม่ด้วย
ใช่แล้ว ยางใหม่
ประกอบใส่เลยฮะ
ยางเป็นยางตองแปดครับเบิกใหม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
ล้อก็เบิกใหม่
เบิกใหม่
จี ที โฟร์
มันมือหนึ่งอะไม่รู้จะพูดว่าอะไรคันนี้สีไม่ต้องพูดถึงเลยใช้คำว่าปิ้งกระดองปิ้งกระดองหมายความว่าเสียบหน้าหลังแล้วหมุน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 แล้วปิ้งทั้งคันถ้าถามว่า
ใช่ ปิ้งกระดอง
restore ไหมคำตอบคือไม่ได้ restore นะใช่ถ้าท่านบอกเฮ้ยรถปิ้งกระดองคือ
ไม่ได้สโตร์
restore หรือเปล่าคำว่า restore ของเราหมายความว่าเบิกใหม่ทุกชิ้นมาประกอบ
ใช่มันต้องเบิกอะไรเป็นใหม่ๆหมดเลย
ถูกต้องแต่คันนี้ไม่ได้
ใช่ครับ
restore นะครับเป็นการทำสีแบบปิ้งกระดองแค่ค่าสีเนี่ยก็เท่าไหร่อ่ะแสนกว่าบาทสองแสนแล้วมั้ง
ครับ ครับ
นะครับเป็นกระจกอะไรครับเบส
กระจกข้างเป็นแต่งร่วมสมัย
ร่วมสมัย
ยุคนั้นต้องใส่แบบนี้เลย แต่ผมก็ไม่แน่ใจยี่ห้อเท่าไหร่ เจ้าของไม่ได้ไม่ได้ใส่รายละเอียดให้ผมมาโอเค
แต่เป็นคาร์บอนรถในเมืองไทยจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
แต่ว่าเดี๋ยวพอให้ข้อมูลผิดไปเดี๋ยวท่านผู้รู้จะไปพิมพ์ว่าเอ้ยนี่มันสองร้อยด้วยนั่นเอาเป็นว่าผมขออนุญาตรวบควบไปเลยแล้วกันว่าสองร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบมันคือทรงประมาณนี้
ใช่ครับก็แค่ถ้าจำไม่ผิด
นะครับ
สองร้อย จะเป็นแถบอเมริกา ห
อ่า
นึ่งร้อยแปดสิบ จะเป็นออสเตรเลีย เป็นญี่ปุ่น
อะไรแบบนั้น
ประมาณนี้ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
กระจกหลังเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเรียบร้อย
กระจกหลังหนึ่งร้อยแปดสิบใช
อ่่า
ล้อเนี่ยต้องคุยกันว่าล้อเนี่ยที่เราใส่ล้อสเปคเนี้ยมันเป็นสเปคของสกายไลน์
ครับ สกายไลน์ขอบสิบแปด
ใช่แต่เราจินตนาการภาพว่าอยากให้รถคันนี้มันออกมาเหมือนตอนแบบเราเล่นรถใหม่ๆอ่ะ
ครับ
ล้อต้องยื่นหน่อยท้ายมันต้องอย่างนี้หน่อย
นิดนึง
อ่ะแล้วถ้าสมัยที่เราเล่นรถกันอะอินเตอร์ต้องใหญ่ๆ
ใหญ่
แล้วถอดกันชนออก
ถอดกระจกทนออกใช่
หรือไม่ก็ต้องผ่ากันชนเลยอะแล้วโชว์อินเตอร์
ครับ ครับ
แต่เราคงไม่ทำถึงอย่างนั้นนะครับ
ไม่เสียรถหมด
เสียรถเสียรถแต่ว่าเราก็ถ้าถามว่าล้นเยอะไหมก็ตอบว่าล้นระดับหนึ่งครับแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มันยังสวยงามอยู่
ใช่ครับ
นะครับ
ก็ด้วยรถแบบนี้ก็ต้องทรงแบบเนี้ย
อืม ตั้งตรงแบบนี้
อ่าต้องบอกเลยว่าทรงสวยแน่นอน
ถูกต้องครับโชว์ลายยางก็โอ้โหหล่อแล้ว
ตองแปดหล่อยางเบิกวิ่งไม่ถึงสิบโลยี่สิบโลไม่ถึงมั้งเนี่ย
ใช่ ไม่ถึงก็แค่ออกไปถ่ายรูปอะ
ใช่
อ่ะมาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้างครับ
อ่า
ก็เป็นไฟตามสไตล์นิสสันอยู่แล้วนะครับเป็นไฟ
ใช่ครับของแต่งก็จะเป็น อาร์ พี เอส หนึ่งสาม
ถูกต้อง
ตัวนี้
ชุดแต่งของท้ายนี่ก็เป็น minor change
เป็นเป็นไม่ได้เชนรอบคันแล้วครับ
ใช่ครับท่อตัวนี้เป็นท่อนอก
พอนอกครับ
นะครับน่าจะเป็นท่อญี่ปุ่นนะครับ
ครับผม
แล้วก็บอดี้ body สวยนะครับเรื่องของ body เรื่องของการชนไม่มีแน่นอนคันนี้ก็มี roll bar นะครับ
อ่า roll bar ทำสีดำครับเพื่อ clean clean กับเข้ากับตัวรถ
ใช่ดูไม่โดดเด่นมาก
ครับผม
นะครับแต่บางคันก็จะมีไขว้ซ้ายไขว้ขวาอันนี้ก็เป็นแบบโล่งๆ
ครับ
เผื่อว่าได้วางของได้คนนั่งได้สักคนนั่งอึดอัดนะต้องบอกว่าสองร้อยนี่นั่งอึดอัดจริงนะครับแต่ถามว่านั่งได้ไหมก็ยังอยู่ในเกณฑ์อ้าวโอเคนั่งได้ถ้าหากว่าฉุกเฉิน
ครับผม
นะครับเรื่องของการชนไม่มีแน่นอนนะครับสงสีไม่ต้องห่วงอ่ะผมว่าเขาทำมาดีพอสมควรเลยครับอ่ะไปดูภายในกันบ้างครับไปมาถึงในส่วนของเบาะกันบ้างครับเบาะเป็นเบาะแท้นะครับจากเลคาโลนะครับจำรุ่นไม่ได้อ่ะท่านรู้ท่านบอกหน่อยฮะว่าเบาะอันนี้รุ่นอะไร
ครับผม อ่า
อ่า
สีออกเขียวๆแม่งครับ
ใช่เราไม่มีของรางวัลให้นะครับแต่ว่าเป็นรางวัลประดับความรู้พวกเรานะครับเอาเป็นว่าคันนี้แท้ทั้งคันต้องคุยนะคันนี้แท้ทั้งคันนะครับแผงข้างนี่ก็ได้สภาพมาดีมากนะ
ครับผม อ่าเขาว่าเป็นตัวนอกพี่
ใช่ใช่ใช่ครับพวงมาลัยเป็น โอ เอ็ม พี แท้นะครับหัวเกียร์เป็น
ครับผม
Nismo นะครับรถนี้ได้รับการจูนมาเรียบร้อยนะครับประกอบเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับใช้กล่องเป็น
ครับ
เอฟ คอน กล่องเงินนะครับ
ครับผม
มี Defi หกตัวเป็น Defi แท้
ใช่ครับปรับบูทไฟฟ้าเกตดี้
อ่ะ
คันนี้มีปั๊ม power พวงมาลัย power
รายละเอียดมันเยอะมากจริงๆเยอะโอ้โหรายละเอียดเยอะเยอะจน
มันเยอะมันเยอะครับมันมันจุกต้องเปิดต้องเอาจริงต้องเปิดโพยโพยบอกอะรายละเอียดเยอะ
เออ มันแทบจะบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรบ้างแต่จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งครับอยู่ที่ห้องเครื่องครับไปไปดูกัน
ไปครับ
ใช้คำว่าสะอาดสะอ้าน
สวย
ดูดีมีระดับ
ครับพี่
แน่นอนครับรายละเอียดเยอะมากครับคันนี้มีอะไรบ้างครับเบส
เครื่องเป็น sr ยี่สิบ ครับพี่ก็จะมี
อ่า
cam เป็น เอช เค เอส
อ่าฮะ
หัวฉีดพันนะครับรางหัวฉีด เอช เค เอส ท่อรวม ไอ ดี เป็นของ Grady เทอร์โบเป็น ที ดี ศูนย์หก ครับพร้อมผ้าคลุมโข่งหลังเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับก็ต้องพูดว่าจูนใน
อ่าฮะ
step ที่สามารถขับใช้งานได้ครับ
อันนี้แอร์เย็นแน่นอนนะครับใช่ครับ
แอร์เย็นครับเป็นกรงเวกเกตครบ
ห้องเครื่องแม่งสวยอะ
เก็บโล่งอ่ะพี่หล่อต้องอย่างนี้ต้องทรงนี้
เออ เอาไปเนี่ยถ้าถามว่าถ้าท่านเอาไปต้องเก็บอะไรบ้าง
ครับ
มันอาจจะมีบางจุดที่ท่านรู้สึกว่าเฮ้ยไม่สนองกิเลสตัวเองมันก็ต้องเก็บครับแต่ถ้าท่านบอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันพอแล้วผมว่าแบบนี้ก็จบได้เลย
อ่าอ่าอ่า ครับ
นะครับ
ตอนนี้เราก็ออกมาอยู่กับเจ้า สองร้อย คันเมื่อกี้ ขับโดยจานเบสคนเดิม โอ้โห ไม่มีคำพูด
ไป
ไอ้เหี้ย
นิ่มๆลากนิ่มๆ
บทสนทนาบทสนทนาไม่มีบทเลย
ไม่มีหมดตั้งใจขับไปก่อน รถแพง รถแพงแต่ไม่ใช่ว่ารถมันขับไม่ดีนะ
อ่าฮะ
แต่เราก็ต้องใช้สมาธินิดนึง
อ่าเป็นเรื่อง
แต่ไม่เมื่อกี้ไม่ได้แบบว่าซัด ยาวๆนะแค่กดกดให้บูทมันมาหน่อย
อ่ากดให้บูทติดแล้วก็สับต่อ
ไปไปเกียร์สามแค่นั้นเองครับแล้วก็
ครับ
แล้วก็ขึ้นไปเกียร์สี่
โอ้อารมณ์เก้าสิบแม่งมาเลยว่ะพี่
อารมณ์เก้าศูนย์ต้องมีเสียงมีกลิ่น
จริงนะ รูปรถกลิ่นเสียงแม่งมาครบเลย เราขึ้นไปเลย ขึ้นไปลงอันอันสอง
นี่พอเกียร์สองแล้ว
อีกสักทีนึง โอ้โห กล้องแม่งไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ
ได้อารมณ์มาเสียง
จริง โบออฟจาก เอช เค เอส หวานเจี๊ยบ
เอาจริงๆนะเจ้าของเก่าทำรถคันนี้ขึ้นมาทำมาในมูลค่าคุยเลยล้านหกรวมตัวรถที่เขาซื้อมาด้วยนะรวมเบิกของนู่นนี่นั่นหนึ่งล้านหกแสนบาทแต่จริงๆโปรเจกต์เขาใหญ่กว่านั้น
ครับ
แต่เขาพับโปรเจกต์นี้ลงนะครับก็เลยเอามาให้เราขายเพราะว่าเขามีความฝันว่าเขาอยากจะขับ แมคคาเรน เจ็ดหกห้า แอล ที
อืม
นี่ถ้าขายคันนี้นะครับเจ้าของเก่าก็จะนำเงินในนี้บางส่วนนะครับไปดาวไปดาวใช่ครับ
ครับ ครับ
<laughs> ไปดาวเขาเรียกว่าโอเคถ้างั้น step นี้แหละเอามาแบ่งให้เพื่อนพี่ๆน้องๆได้เอาไปใช้ต่อบ้างได้ไปสะสมกันบ้างนะครับรถคันนี้บอกเลยนะครับแค่ประเมินด้วยสายตาเอาแค่ของเดียวนะราคาที่เรากำลังจะบอกอ่ะแม่งตัดไปครึ่งหนึ่งอ่ะใครเคยปั้นรถจะรู้ดีว่ามันมันทะลุไปจริงๆครับใช่ครับมันทะลุไปจริงๆเจ้าของซื้อรถมาจริงๆก็จะมาเจ็ดแปดแสนแล้วนะครับแล้วที่เหลือเราก็ทำมาครับใช่
ครับ ครับ จะมีพวกพลาสติกแผงเผิงนู่นนี่ที่เราไม่ได้พูดที่เขาเบิกมานู่นนี่นั่นอีกอีกหลายอย่าง
ถูก ถูกต้องเยอะเยอะมากครับจริงๆรายละเอียดโหถ้าจะให้จดอะประมาณหนึ่งหน้า เอ สี่ อะครับถ้าจะเอาแบบละเอียดทุกจุดเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่วันนี้เราไม่ได้ขายราคาล้านกว่าบาทครับเราเข้าใจดีว่ารถรุ่นนี้ราคามันทะยานไปถึงไหนต่อไหนแล้ว
ครับ
รถ เก้าสิบ ทุกคันนะครับมันขยับราคาขึ้นมาเรียงตัวตามลำดับของมันอยู่แล้วครับเราก็จะบอกแบบนี้ครับถ้าหากว่าท่านเป็นนักลงทุนผมว่าแบบนี้ก็ควรลงทุนราคาจะลงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ราคาขึ้นมีแน่นอนครับวันนี้เราตัดสินใจขายแค่เพียง
เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ
ย้ำไปอีกครั้งหนึ่งครับ
เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ หกแสน บวกลบแล้วแต่เครดิตครับ
นี่และจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับถ้าหากว่าท่านเครดิตดีคันนี้รอท่านอยู่แน่นอนนะครับไฟ
ครับ
pop-up ที่เขาบอกว่าเป็นตำนานของ สองร้อย เอส เอ็กซ์ วันนี้มันจอดอยู่ที่นี่แล้วและที่สำคัญมาตำที่นี่นะครับเบสบอกเบอร์เลยครับ
ครับ ติดต่อผมครับ ศูนย์ เก้า หก แปด หก แปด หก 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 แปด เบสครับ
ใช่ครับอย่าช้านะครับเพราะถ้าช้าได้พาเล่มเดียวนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ